Absorbing Man วายร้ายสุดแกร่งที่แฟนมาเวลต้องรู้ ใครว่ามีแต่ธานอสที่เก่งวันนี้ เราจะมาเจาะลึก Absorbing Man วายร้ายสุดอันตรายที่ความสามารถในการดูดซับพลังของเขาน่าทึ่งจนต้องร้องว้าว เตรียมตัวพบกับเรื่องราวที่อาจทำให้คุณเปลี่ยนใจมาเชียร์วายร้ายก็เป็นได้ คาคราเชอร์ครีอดีตนักโทษที่ได้รับพลังจากโลกิ ใช่แล้วเทพแห่งความซุกซนเป็นคนมอบพลัง ให้เขาทำให้เขาสามารถดูดซับคุณสมบัติของทุกสิ่งที่สัมผัสได้ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหินหรือแม้แต่พลังงาน พลังนี้ทำให้เขากลายเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อเหล่าฮีโร่ เพราะเขาสามารถปรับตัว และแข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆยิ่งสู้ยิ่งเก่ง ลองคิดดูว่าถ้าเขาดูดซับพลังของทอจะเป็นยังไง Absorbing Man ไม่ได้แค่เปลี่ยนรูปร่าง แต่เขาสามารถเลียนแบบคุณสมบัติของสิ่งที่ดูดซับได้ทั้งหมด ถ้าดูดซับเหล็กก็จะแข็งแกร่ง ถ้าดูดซับน้ำก็จะกลายเป็นของเหลว ความสามารถนี้ทำให้เขาสามารถต่อกรกับฮีโร่ระดับเทพได้สบายๆ เขาเคยปะทะกับทอเฮาและเหล่าอเวนเจอร์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ถึงจะเก่งกาจแค่ไหน Absorbing Man ก็มีจุดอ่อน เขาต้องสัมผัสกับวัตถุโดยตรงเพื่อดูดซับพลัง และถ้าถูกขัดขวางก่อนที่จะดูดซับได้สำเร็จพลังของเขาก็จะใช้ไม่ได้ผล นอกจากนี้เขายังพึ่งพาพลังที่ดูดซับมาถ้าถูกกำจัดแหล่งพลังงานนั้นไปเขาก็จะกลับไปเป็นคาครีคนเดิม Absorbing Man เป็นวายร้ายที่น่าสนใจ และมีพลังที่น่าทึ่ง ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวของเขาให้มากขึ้นอย่าลืมไปหาอ่าน comic หรือดูแอนิเมชันที่เขามีบทบาท กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณชอบวายร้ายตัวไหนมากที่สุดแล้วเจอกันใหม่